จะเห็นได้ว่าอันนี้มันลอยนะครับ ใบนี้มันลอย แต่ว่าใบนี้มันจมนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมพี่ออกัสน้องออร์เกนจากช่อง G G Time Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วง ทดลองวิทยาศาสตร์กับพี่ออกัสนะครับ วันนี้เราจะมาทำไข่ลอยน้ำกัน เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับ หนึ่ง เกลือ นี่นะครับ เกลือ สอง ไข่ไก่ สาม ช้อน เอาไว้ตักเกลือนะครับ สี่ แก้วน้ำนะครับ สองแก้ว เพราะเราจะทำสองอันนะครับ คือ อันที่ไม่ได้ใส่เกลือ กับอันที่ใส่เกลือนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลย
ก่อนอื่นที่เราจะ
ไปทำการทดลองนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ของที่ยังไม่ได้ใส่เกลือกันก่อนนะครับ ยังไม่ได้ใส่ทั้งสองแก้วเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ลงไปก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย มา เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกในการทำไข่ลอยน้ำกันเลยนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพราะว่าขั้นตอนมันไม่เยอะแล้วก็ไม่ยากมากนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ เอาเกลือเนี่ย มาใส่ในแก้วนะครับ ใส่ไปเยอะๆเลย อย่างนี้นะครับ ใส่ไปเยอะๆเลยก็ได้เนาะ เด่นทำไมเนี่ย หกหมดแล้ว หกไม่พอช้าด้วย เยอะๆเลยนะครับ แล้วทีนี้เราก็คนนะครับ คนให้ น้ำกับเกลือเนี่ยมันเข้ากันนะครับ ไม่ต้องเข้ากันมากก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ไข่กันเลย หนึ่ง สอง ไข่ลอยขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าน้ำมันขุ่นมันเลยมองไม่เห็นเนาะ จะเห็นได้ว่าอันนี้มันลอยนะครับ ใบนี้มันลอย แต่ว่าใบนี้มันจมนะครับ มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากรู้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าอันนี้เราใส่ลงไปแล้วแล้วมันจมอยู่ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเราใส่เกลือลงไปมันจะลอยขึ้นมาหรือเปล่า เรามาลองดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่เกลือแก้วหนึ่งเลยนะครับ ว่าอันที่เราใส่ลงไปแล้วเนี่ยมันจะลอยขึ้นมาหรือเปล่า ลองใส่ดูนะครับ เพราะผมก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าเราจะใส่ลงไปกี่ช้อนมันถึงจะลอยขึ้นมานะครับ ช้อนที่สอง เริ่มลอยแล้วนะครับ ช้อนที่สาม ช้อนที่สี่ ช้อนที่ห้านะครับ มันไม่ค่อยลอยนะคะ เพราะว่าทีแรกเนี่ยมันน่าจะ ลองคนดูนะคะว่ามันจะขึ้นมาไหม ผมว่ามันน่าจะไม่ไม่ขึ้นแหละ เพราะว่ามันคนไม่ค่อยได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองตักไข่ขึ้นมาแล้วก็เอาใส่ลงไปใหม่นะครับ มันก็ลอยนะครับ แต่ว่ามันจะอยู่กลางๆนะครับ ไม่ถึงก้นแก้ว แต่ว่ามันลอยไม่เยอะนะครับ เพราะว่า ไม่ได้คนเนาะ แปลว่ามันต้องคนก่อนนะครับ อ่ะแก้วนี้ใสแล้วนะครับ แก้วนี้เริ่มใสแล้ว ผมสังเกตเห็นว่ามันมีฟองอากาศติดอยู่ตาม ตูดไข่นะครับ ก้นไข่ ทำให้มันน่าจะลอยขึ้นมาสรุปก็คือการที่เราใส่เกลือลงไปในน้ำเนี่ย
สรุป
จะสาม จะสามารถทำให้ไข่ลอยขึ้นมาได้ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกขึ้นมาดูนะ มันมีฟองอากาศติดอยู่ที่ประมาณส่วนล่างนะครับ มันเลยสามารถลอยได้เนาะ ไม่น่าจะเป็นเพราะเกลือแหละครับ เรามาฟังทฤษฎีกันนะครับ ทฤษฎีก็คือ การที่เราใส่เกลือลงไปในน้ำเนี่ย จะทำให้น้ำเนี่ยเปรียบเสมือนน้ำทะเลนะครับ ทุกคนก็รู้กันใช่ไหมล่ะว่าเกลือเหมือนกับน้ำทะเล ซึ่งทะเลที่ผมจะยกตัวอย่างก็คือทะเลสาบเนสซีครับ ซึ่งมีความเค็มสูง ก็เหมือนกับเกลือที่มี ความเข้มข้นสูงนะครับ จะทำให้มันลอยได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่กับการทดลองหน้านะครับ
แต่ไม่แน่ใจทำไม
สำหรับตอนนี้ก็คืออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย